สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ ลาวสตาร์ค่ะพี่น้องค่ะวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะคือการเจาะเด่นแต่ละรอบเนาะพี่น้องเนาะก็คือสูตรแลนแต่ละรอบนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางนะคะทุกคนขอโทษนะคะเมื่อกี้ กล้องใจไม่จับนะคะทุกคนค่ะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ให้นะคะทุกคนก็รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางนะคะเลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะทุกท่านแต่ว่า สามารถใช้ได้ทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคนเนาะเรามาดูวันที่หกก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนวันที่หก จะให้เด่นสองและหนึ่งนะคะทุกคนมาสี่แปดสี่สี่สองนะคะทุกคนคู่สี่สองสองสี่ใจว่าได้จับให้เด้อพี่น้อง จับได้สองห้ากับสองหกนะคะทุกคนสองสี่ใจกระจงมาให้เพิ่นออกคือเก่าค่ะพี่น้องคะ เด่นมาสองนะคะเลขเด่นประจำวันหลุดไหมมาสองเด้อพี่น้องเจ็ดหลุดนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันวันนี้ใจก็จับคู่ไม่เข้าอีกตามเคยนะคะทุกคน ไปลุ้นต่อนะคะพี่น้องมีตัวเลขในใจอยากจะจับไหมจับไม่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อใจจับเลขบ่แม่นนะคะทุกคนเรามาดูนะคะ วันที่เจ็ดนะคะทุกท่าน ใจคำนวณตัวเด่นได้อยู่ที่ห้าและสี่นะคะ มาดูความน่าจะเป็นนะคะห้าค่ะ ห้าสี่ ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม สี่ค่ะพี่น้องสี่แปด สี่สอง สี่สี่ สี่สามนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะคู่ตัวเด่นอยู่ที่ห้าสี่สี่ห้าพี่น้องมักก็ตามได้เด้อค่ะเด้อบ่มักก็ผ่านได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ ใจชอบเพิ่มก็คือสามห้าห้าสามนะคะหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่จับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนตัวที่ใจวางไว้นะคะทุกคนจะหาความน่าจะเป็นจากสถิติสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้ไว้ให้นะคะทุกคนคะมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้นะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เผื่อ เอฟ ซี ชอบเนาะพี่น้องเผื่อไม่ชอบตัวเด่นที่จะให้นะคะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปด เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามนะคะทุกท่านสำหรับสามกับแปดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุภูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ